ฮอตสตาร์
เมื่อเช้าก็เป็นงานมั่นเนาะก็ตื่นเต้นครับเพราะว่าเอ่อคือตัวผมเองเนี่ยผมออกมา เรียกได้ว่าใช้ชีวิตในกรุงเทพเนี่ยตั้งแต่ม สี่แล้วก็ไม่ค่อยได้เจออาแปะอาม่าอะไรอย่างเงี้ยมามาเป็นสิบปีนะครับคือเจอบ้างแต่ว่าไม่ไม่ได้ใกล้ชิดแต่วันนี้เนี่ยถือว่า เป็นวันที่เราได้ได้ เอ่ออาจจะเป็นได้ว่าพิสูจน์ตัวเองแล้วก็ทำธุรกิจจนโตนะฮะแล้วก็ได้จัดงานแต่งงานขึ้นมาแล้วก็ เอ่อครอบครัวก็ได้เห็นเห็นว่าเราทำสำเร็จครับ
งานนี้เจ้าสาวล่ะคะเป็นไงความรู้สึก
ก็ยังรู้สึกว่าเหมือนฝันนิดนึง <laughs> ก็ยังไม่คิดเลยว่าแบบเหมือนเรามั่นกันแล้วจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกดีใจแล้วก็ยังตื่นเต้นอยู่ค่ะ
มีซีนน้ำมีตอนน้ำตาไหลอะไรอย่างนี้กันบ้างไหมคะ
ก็มีตอนที่ได้ยินเสียงกลองยาวอะค่ะก็เริ่มแบบ
<laughs> เข้าไปปุ๊บเขานั่งนั่งตาตาแดงอยู่เลย
<laughs> ใช่ค่ะ
ครับอืมแต่ของของผมน่าจะเป็นซีน เอ่อตอนกราบเท้าคุณพ่อคุณแม่มันมันเหมือนหายเหนื่อยอ่ะเพราะว่า เราก็เหมือน เนาะหลายหลายปีมากจนจนมีวันนี้ได้ครับ
เป็นทุกอย่างเหมือนที่เราตั้งใจไว้เลยไหมคะสำหรับพิธีการแต่งงาน
ก็ ดีเลยนะออกมาดีทุกอย่างแล้วก็ได้ตามฤกษ์ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นฤกษ์สวมแหวนฤกษ์ยกน้ำชาครับก็ถือว่าผ่านไปด้วยดีแป๊บเดียวเองเนาะเตรียมคือนับถอยหลังกันมาแบบ เก้าสิบวันหกสิบวันสามสิบวันเจ็ดวันสุดท้ายอะไรเงี้ยพอแป๊บเดียวอ้าวผ่านไปแล้วเที่ยงแล้วอย่างเงี้ยครับ
คนพูดถึงกันเยอะในส่วนของสินสอด
สินสอด
ครับ
อลังการงานสร้างมาก
อืม
คือเราตั้งใจ
ก็จริงๆหลักๆเนี่ยน่าจะเป็นบ้านบ้านที่เป็นเรือนหอนะครับก็หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดล้านคือจริงๆตอนแรกที่ดูหลังนี้ไว้เนี่ย เอ่อท้อมากแล้วก็ไม่คิดว่าจะได้นะครับแต่ว่าด้วยพลังบางอย่างรู้สึกว่าเราต้องทำได้ก็เลยตั้งหน้าตั้งตาลุยงานมาไม่หลับไม่นอนมา น่าจะติดกันตั้งแต่ เอ่อช่วงวันเกิดเมื่อปีที่แล้วครับเพราะว่าวันเกิดที่แล้วไปไปหาแรงบันดาลใจไปดูบ้านเล่นแล้วดันไปเจอหลังนี้เข้านะครับก็ตั้งแต่กรกฎามาลุยงานแบบไม่ได้หลับเลยแต่ว่าวันนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าเราสามารถคว้าบ้านหลังนี้ไว้ได้ครับก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นรางวัลของเราสองคนที่ที่ลำบากด้วยกันมาแล้วก็ ตัวเราเองเนี่ยเรา ผมเริ่มมาตั้งแต่วันที่ผมรู้สึกว่า เงินหมื่นเนี่ยเป็นเป็นเงินหายากครับแต่วันนี้เรารู้สึกว่าเราเราแข็งแรงขึ้นแล้วก็คิดว่าเราจะสู้เพื่อบ้านหลังนี้ได้ครับแล้วก็จะมีในส่วนของเงิน เนาะเงินสดก็แปดล้านแปดล้านแปดแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปดเนี่ยเป็นเลขมงคลนะครับรวมถึงทองคำนะครับก็จริงๆทองคำเนี่ยตอนแรกก็ไม่ได้เก็บหรอกแต่พอซื้อทองบ่อยๆเนี่ยก็เริ่มรู้สึกเอ้ยเดี๋ยวซื้อเก็บสักก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งซื้อเก็บมาเรื่อยๆเนี่ยเราก็รู้ตัวว่าเอ้ยมาร้อยกว่าบาทแล้วแล้วก็พอถือโอกาสงานมั่นปุ๊บก็ไปซื้อเพิ่มให้มันเป็นหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาท เนาะแล้วก็มี
ก็
ในส่วนของ
เพชร
มงกุฎ นะครับจริงๆมงกุฎเนี่ยก็จะ กะว่าจะเซอร์ไพรส์ในงานเย็นนะฮะแต่ว่า พอมันมันไม่ครบหนึ่งร้อยหกสิบแปดล้านเราก็เลยต้องใส่เข้าไปให้มันเป็นตัวเลขมงคลครับ อันนี้อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวนิดนึงนะก็คือเรามีสินแสนะครับก็บอกว่าควรจะมีลูกปี ปีจอใช่ไหมปีหกหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวเราวางแผนว่าเราจะเริ่มไปเที่ยวเนี่ยกลางปีแล้วค่อยมองถึงเรื่องลูกนะครับเผื่อจะได้คลอดทันหกหนึ่งพอดีครับ
หก หกหนึ่ง
ไปฮันนีมูนที่ไหน
ตอนนี้เล็งไว้สองที่ครับก็คือช่วงวันเกิดเนี่ยจะไปที่ไอซ์แลนด์นะเพราะว่าอยากจะไปถ่ายรูปแสงเหนือจริงๆแบบไม่ตัดต่อ <laughs> แล้วก็ไป ที่อเมริกาไปนิวยอร์กไปเขาดาวครับแล้วก็รวมถึงไปเท็กซัสด้วยเพราะว่า พ่อผมเนี่ย เคยไปเรียนที่นู่นแล้วเราก็เหมือนมีพระคุณกับทางฝรั่งที่นู่นอยู่ก็อยากจะกลับไปขอบคุณเขาด้วยครับ
ฮอตสตาร์